ถ้ามีเพื่อนคุณมาชวนคุณทำธุรกิจแอมเวย์แล้วคุณก็ตัดสินใจทำธุรกิจแอมเวย์กับเพื่อนคุณ และคุณก็สร้างธุรกิจไปจนมียอดธุรกิจอยู่ที่ ห้าแสน บาท และเพื่อนคุณก็มียอดธุรกิจอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนคุณเนี่ยเขาจะได้รายได้เท่าไหร่ และตัวคุณเองเนี่ยที่มียอด ห้าแสน เนี่ยจะได้รายได้เท่าไหร่ มันมีการปันผลรายได้ยังไง เสียเปรียบกันไหม คลิปนี้เคลียร์ให้ฟังครับ เพื่อนคุณมียอดธุรกิจอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และตัวคุณเองมียอดธุรกิจอยู่ที่ ห้าแสน บาท ยอดธุรกิจของคุณเนี่ยจะถูกรวมไปหาเพื่อนคุณ แสดงว่าเพื่อนคุณเนี่ยจะมียอดธุรกิจอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งพัน บาท อ่ะ ห้าแสนหนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นแบบนี้นะ เพื่อนของคุณเนี่ยจะได้เงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเงินก้อนนี้เพื่อนคุณยังไม่ได้รับเต็มๆนะ จะต้องแบ่งจ่ายให้กับคุณก่อน วิธีการแบ่งจ่ายต้องคิดเงินให้คุณก่อน คุณมียอดธุรกิจอยู่ที่ ห้าแสน ใช่ไหม ห้าแสน บาท ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ได้เงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ คุณจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน อ่า หนึ่งแสนห้าพัน คุณจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน อันนี้คุณได้รับเต็มๆเลย แสดงว่าเงินก้อนนี้แบ่งจ่ายให้เพื่อนคุณแสนห้าพันบาท ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนของคุณจะเหลือเงินที่ได้รับจริงๆ อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สองร้อยสิบ บาทครับ สองร้อยสิบ บาท ไม่เกี่ยวกับมาก่อนมาหลังนะครับ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย นี่คือการปันผลรายได้ในธุรกิจแอมเวย์ชัดเจนไหม ถ้าใครมีคำถามเรื่องไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย